นี่ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องกระท่อมใบไม้เมาทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะนำพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการ เปิดถุงกระท่อมนะครับ สายพันธุ์ใบไผ่นะครับ ที่ได้ทำการเสียบยอดไว้ประมาณ2อาทิตย์นะครับ ทุกคน ว่าผ่านไป2อาทิตย์มันจะมีลักษณะ ที่เป็นอย่างไรนะครับ ติดดีหรือไม่นะครับเพื่อนๆนี่ทุกคนผมพามาชมกันเลยนะครับ ต่อดีนะครับ ยอดสมบูรณ์นะครับ14 วันนี้นะครับ เป็นเจ้าต้นนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผ่านมา2อาทิตย์นะครับ นี่ผมก็จะมาทำการเปิดพร้อมๆเพื่อนๆกันเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ และผมก็ได้ทำการเจาะรูถุงไว้ประมาณ2วันนะครับ เพื่อนๆนี่ให้ชมกันก่อนนะครับ นี่เจาะถุงเอาไว้นะครับ เพื่อให้เขาได้ทำการปรับสภาพอากาศ กับข้างนอกนะครับทุกคน นี่หลังจากผ่านไป 14-15 วันนะครับเพื่อนๆ นี่ การเจริญเติบโตของเขานะครับ มาชมกันเลยนะครับ แต่แน่ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆ นี่ สายพันธุ์ที่ผมตามหานะครับ สวยเลยนะครับทุกคน เป็นสายพันธุ์ใบไผ่นะครับ นี่ ได้ผลนะครับ นี่ยอดก็สมบูรณ์นะครับ ใบเลี้ยงน้ำเลี้ยงก็ได้รับน้ำเลี้ยงแบบเต็มที่นะครับเพื่อนๆ นี่ผมก็มีสายพันธุ์เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อแล้วนะครับ สายพันธุ์ใบไผ่นะครับ ใบไผ่ในตำนานนะครับเพื่อนๆ นี่ ต่อดีรากดียอดดีนะครับ ทุกอย่างก็จะออกมาสวยสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็เริ่มแทงปีใหม่ออกมาแล้วนะครับ สายพันธุ์นี้ใบเล็กนะครับเพื่อนๆ นี่ <coughs> ถ้าเกิด อากาศร้อนๆนะครับ ไม่ควรเปิดนะครับเพื่อนๆ มันจะทำให้ยอดของเราเหี่ยวได้เลยนะครับ สภาพอากาศ ที่ร้อนจนเกินไปอบอ้าวอะไรแบบนี้นะครับ นี่วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมกันเลยนะครับ เป็นต้นสายพันธุ์ ใบไผ่นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะรวบรวมสายพันธุ์กระท่อมไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ เพราะส่วนตัวนี่ก็คือว่าชอบนะครับ ต้นกระท่อมนะครับเพื่อนๆ สะสมสายพันธุ์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่พี่ใหญ่โพธิ์ทองนะครับ พี่ใหญ่โพธิ์ทองปากพนังนะครับ นี่ดูใบนะครับ ใบใหญ่ๆ มันๆแววๆนะครับเพื่อนๆ นี่ เขียวดีเขียวอร่อยนะครับ ใบใหญ่ได้น้ำหนักนะครับ300 ใบต่อ1กิโลอะไรแบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ขนาดใบนะครับทุกคน นี่แต่หลักๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ อัปเดตรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เป็นต้นกระท่อมสายพันธุ์ใบไผ่ที่ได้ทำการเสียบยอดแล้วก็ลงคลิป เอาไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เจริญเติบโต เต็มที่แล้วนะครับ สวยนะครับ ทำการเปิดถุงเลยนะครับ2อาทิตย์ และ แผลเล็กแผลใหญ่ก็มีผลนะครับเพื่อนๆในการเจริญเติบโตนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราเปิดบาดแผลใหญ่จนเกินไปนะครับ ต้นก็จะ เชื่อมกันได้ช้านะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของยอดของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ถ้าเกิดเราเปิดแผลใหญ่เกินไปนะครับ ต้นมันก็จะ สมานแผลได้ช้าลงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นนั้นมันก็จะช้าลงไปด้วยนะครับ นี่ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆทุกคน นี่วันนี้ก็มาอัปเดต รีวิวต้นสายพันธุ์นี้ให้ดูเลยนะครับ ไม่สูญหายไปจากวงการกระท่อมแน่นอนนะครับ อนาคต นี่ก็จะรักษาดูแล กันต่อไปนะครับ อีก 5-6 เดือนข้างหน้าก็จะเห็นความเจริญ เติบโตสวยงามนะครับ เพื่อนๆ นี่ ส่วนสายพันธุ์แตงกวานี่ก็ ผมก็ได้ทำการลงเอาไว้ตรงนี้1ต้นนะครับ นี่ ต้นนี้เป็นใบแตงกวานะครับเพื่อนๆ ยังเล็กอยู่เลยนะครับ นี่ก็ รอดูการเจริญเติบโตของเขาต่อไปนะครับ นี่ก็มารดน้ำกระท่อมด้วยนะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆ นี่ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน นี่อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกระท่อมใบไม้เมาไว้ด้วยนะครับ แล้วค่อยมาอัปเดตคลิปดีๆให้เพื่อนได้ชมกันต่อไปนะครับทุกคน สำหรับวันนี้บายบาย